สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง คดีเกี่ยวกับน้องแตงโมเนาะนะคะ ก็คือดาราดังที่เราติดตามกันมานี่แหละค่ะเนาะก็คือเกี่ยวกับคุณอัจฉริยะที่อยากจะให้มีการรื้อคดีนั่นแหละค่ะรวมถึง ก็คือมีหลายท่านเนาะที่ออกมา ในตอนนี้เลยค่ะว่าอยากจะให้รื้อคดีของ น้องแตงโมเพื่อคืนความยุติธรรมให้กับน้องนั่นแหละค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทุกคนได้เห็นนะคะก็คือ มายเลิฟเจก็เชื่อนั่นแหละค่ะ คนไทยทุกคนหลายหลายท่านเลยแหละ อาจจะเห็นภาพของน้องเนาะนะคะ อาจจะเห็นเนาะ และก็เชื่อมั่นว่าน้องไม่ได้ตกน้ำหรือโดนใบพัดเรือนั่นแหละค่ะเนาะคือเราเห็น หลายๆอย่างอะเนาะที่เกิดขึ้นนะคะ เราจึงเชื่อว่าน้องไม่ได้ถูก เขาเรียกอะไร ไม่ได้ตกเรือเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละค่ะ ซึ่งหลายคนก็เชื่อในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น ทั้ง คุณไทยคุณเอกพันธ์ที่ไปลงไป เอาศพน้องขึ้นมานั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็อยากให้มีการรื้อคดีไม่ว่าจะเป็นลุงสนธิคุณปานเทพ นะคะ แล้วก็คุณหมอที่มา มายเลิฟเจจำชื่อท่านไม่ได้แล้วกัน แล้วก็คุณอัจฉริยะนะคะ ซึ่งในสิ่งที่มายเลิฟเจพูดในต่อไปนี้ก็คือ คดีที่คุณอัจฉริยะ กำลังทำอยู่เนี่ย ท่านได้พูดถึงคดีของลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ ในคลิปนี้เนาะก็เลยอยากจะนำเสนอว่าเห็นไหม มายเลิฟเจเชื่อ เพราะว่าติดตามเขามานานนะคะ ก็คือ ถ้าคดีไหนที่มีหลักฐานชัดเจน ว่า คนนี้ผิด คุณอัจฉริยะจะไม่ยอมปล่อย จะทำคดีจนกระทั่งจบนะคะ ซึ่งมันต่างจากคดีลุงพลป้าแตนที่ท่านเข้าไปในช่วงหนึ่ง เพราะว่าท่านมีปัญหาอยู่กับ คนคนหนึ่งนะคะ ก็คือ ไม่ลงรอยกันว่างั้นเถอะ ก็คืออดีตทนายของลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะ ที่มีปัญหากันคือ ฟ้องร้องกัน หลายหลายคดีเลยเนาะนะคะ แล้วทีนี้มันเกี่ยวโยงตรงที่ว่า พออดีตทนายลุงมาทำคดีให้ลุง แล้วดันไป ฟ้องร้องเขานะคะ ในข้อหาหมิ่นประมาทนี่แหละ มันก็เลยทำให้เขาโดดเข้ามาเต็มตัว พอสักพักหนึ่งคือเขารู้แล้วว่าคดีนี้มันหาหลักฐานยาก มันไม่มีความต่อเนื่องหรือเชื่อมโยงว่าลุงพลป้าแตน เป็นผู้กระทำนั่นแหละค่ะ คุณอัจฉริยะเลยถอยนะคะในส่วนนั้นนี่ความเชื่อของมาเลิฟเจนะใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะอันนี้ความเชื่อด้วยบริสุทธิ์ใจของมาเลิฟเจนี่แหละค่ะในเชื่อในเรื่องนี้ว่า ถ้าลุงพลป้าแตนผิดจริงคุณอัจฉริยะไม่มีทางถอยออกจากคดีของลุงพลป้าแตน เพราะมันเป็นคดี มันเป็นคดีของเด็กเนาะซึ่งทุกคนมีความอ่อนไหวกับเกี่ยวกับเด็กมากนะคะ ในกรณีอย่างนี้เนาะ แล้วทีนี้มาโยงถึงเรื่องของคดีน้องแตงโมเนี่ยเห็นไหมคะ เมื่อคุณอัจฉริยะสงสัยเขาก็จะเก็บข้อมูลทุกอย่าง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เป็นการ เกิดอุบัติเหตุ แต่มันเป็นอีกอย่างหนึ่งเขาจึงเดินเรื่องต่อนี่แหละค่ะ แล้วโยงไปหาคดีลุงพล ถ้ามันเป็นนะคะ การทำให้น้องจากไปโดยลุงกับป้าเนี่ยท่านก็จะไม่ถอยเพราะนั่นคือเด็ก เด็กด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่มาเลิฟเจมองเห็นมาตลอด สำหรับคุณอัจฉริยะ ในช่วงนั้นที่เขาเข้าไปทำเขาอาจจะ สารพัดที่จะทำให้ลุงพลมีปัญหาเพราะเขาไม่ชอบคนที่มาทำคดีให้ลุงพลนี่แหละค่ะมันจึงมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงนั้นนะคะ My Love J ก็เลยเอาสิ่งนี้มาอยากให้ทุกคนได้ฟังในสิ่งที่ คุณอัจฉริยะพูดถึงลุงป้านะคะลุงพลป้าแตนในช่วงหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
พูดให้คุณผู้ชมฟังสักหน่อยได้ไหม
แต่ผมอยากจะบอกว่าที่อาจารย์ปานเทพเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ก็แค่ประมาณสัก 10%
อาจารย์บันเทพก็จะมีประเด็นเรื่องของแผลที่ใบพัดเรือที่ดูไม่สอดคล้อง ก็จะมีประเด็นเรื่องของวงจรปิดเห็นสกูตเตอร์นำสี่ลำว่าต้องเป็น
ขออนุญาตคนดังนักเจียนะคะ
ตั้งข้อสังเกตว่าต้องเป็นคนใหญ่คนโตขนาดไหน ที่จะต้องมีการ เอาสกูตเตอร์ละนำแล้วก็อาจจะมีเรืออีกลำหนึ่งที่มาเทียบข้าง แล้วจริง ๆ คุณแตงโมไม่ได้อยู่ในเรือลำที่เกิดเหตุ เพราะต้องไปลงอีกลำหรือไม่
แล้วผมบอกให้เลยนะว่าเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีเรืออีกลำหนึ่ง สองลำนะสองลำจริง
จริงใช่ไหมคะ
จริง
แล้วพิสูจน์ยังไงของมุมคุณอัจฉริยะ
ก็เราก็มี ภาพวงจรปิดของเนี่ยที่เราได้มา
อ๋อเห็นวงจรปิดด้วย
มี
เพราะว่าอย่างข้อสงสัยของคุณหมอธวัชชัยที่คุยกับอาจารย์บันเทพก็คือว่าไอ้ระบบ
คุณหมอธวัชชัยนะคะทุกคน
โซน่าอะไรของเรือเนี่ยมันเหมือนมันขาดหายไปช่วงหนึ่งซึ่งจริง ๆ อาจจะเกิดว่ามีการรบกวนจากสัญญาณเรืออีกลำที่มาเทียบข้างแต่ของพี่อัดนี่เห็นเลยเหรอคะ
คือ อย่างนั้นคือจริงๆคือในกล้องวงจรปิดเนี่ยเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีเรืออีกลำ
อืม
นะวิ่งในเวลาเดียวกันระยะห่างไม่ห่างกันมาก
ค่ะ
นะเรามีหลักฐานเรือลำจริง
อืมแสดงว่ามีเรืออีกลำจริง พี่อัดคะตอนนี้พี่ไทยเอกพันธ์อยู่ในสายกับเราเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยเรื่องของแผลแล้วอาจจะพูดคุยกับพี่อัดร่วมด้วยนะคะพี่ไทยอยู่ในสายนะคะ
โอเคได้ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะพี่ไทยคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเมย์ครับ
พี่ไทยสวัสดีครับพี่ไทย
ค่ะ
สวัสดีครับพี่อาจครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
พี่ไทยพอดีเมื่อกี้กำลังคุยกับพี่อาจประเด็นเรื่องของบาดแผลพอดีเลยค่ะที่บอกว่าดูแล้วเนี่ยบาดแผลผลชันสูตรออกมาจากคุณหมอนิติเวชก็ดูแล้วว่ามันไม่น่าจะเกิดจากใบพัดเรือในฐานะที่พี่ไทยเองได้เป็นคนไปนำร่างน้องแตงโมขึ้นมาแล้วจริงๆพี่ไทยให้สัมภาษณ์แล้วแหละแล้วก็ตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้แล้วอยากจะให้พี่ไทยเล่าให้ฟังอีกสักทีหนึ่งได้ไหมคะว่าลักษณะบาดแผลที่พี่ไทยสงสัยเนี่ยทำไมถึงสงสัยเช่นนั้นคะ
ก็ เอาร่างน้องขึ้นมาเนี่ยบาดแผลสิ่งแรกเลยที่เห็นอยู่ที่โคนขาขวาเนี่ยมันยาวเป็นลักษณะยาว
ค่ะ
และเป็นเหมือนว่าของมีคมเนี่ยกรีดลงไปที่เนื้อ
ค่ะ
แล้วก็ลึกพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มี
อืม
เนื้อนี่ฉีกขาดนะครับ เป็นแผลยาวลงไปและที่มันทำให้นึกถึงใบพัดเรือเนี่ยใบพัดเรือมันเป็นเสี้ยววงกลมเนี่ยมันมีสามเสี้ยววงกลมที่มันหมุนเนี่ยหมุนไปทางด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
มันยังไงนึกยังไงมันก็นึกไม่ออกว่าไอ้แผลนี่มันเกิดจากใบพัดเรือ มันคือต่อให้พิสูจน์หรือว่าเอาไปทำให้ใบพัดเรือปั่นแล้วก็เอาเนื้อหรือเอาอะไรเข้าไปลอง มันไม่มีแผลแบบนี้เลยอ่ะมันก็คือคาใจมาตลอดว่ามันไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอน
ค่ะจากประสบการณ์ของพี่ไทยพี่ไทยคิดว่าบาดแผลที่เจอลักษณะนี้มันน่าจะเป็นอะไรคะอันนี้สันนิษฐานเนาะจากประสบการณ์เนาะไม่ได้บอกว่าใช่
ของมีคมฮะเป็นของมีคมน่าจะ เป็นของมีคมอะนะฮะคมอะที่ปักลงไปแล้วกรีดอะไรเลยแบบปักแล้วก็กรีดลงมาอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม ค่ะ
มันถึงได้เข้าแล้วเนื้อมันเบิกขนาดนั้นนะครับ
ค่ะแล้วบาดแผลแบบนี้มันเกิดในน้ำได้ไหมคะพี่ไทย
อ่า โอ้ไม่ได้ไม่ทางถ้าในน้ำมันคงไม่มันไม่ได้กรีดน่าจะอยู่บนบก น่าจะกรีดอยู่บนบกนะครับน่าจะกรีดอยู่บนบกแน่นอนครับไม่มีทางกรีดลงไปในน้ำแน่
อืม ค่ะ อืมพี่ไทยคะแล้วลักษณะของบาดแผลประกอบอื่นๆมีลักษณะแผลถลอกอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มันก็มีฮะมีขีดมีริ้วรอยเป็นริ้วสำหรับเหมือนกับว่าเป็นรอยแมวข่วนพวกอะไรนี่
ค่ะ อืม
มีเล็กๆน้อยๆก็มีลึกบ้างหนักลึกบ้างไม่ลึกบ้างตื้นบ้างอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
หลายๆรอยเหมือนกัน
ค่ะ
หลายๆรอยตาม เท้าก็มีตามอะไรก็มีแต่มันเล็กมากและอีกอย่างน้องเขาจมอยู่2
ค่ะ
วันได้ฮะหนังกำพร้าหนังอะไรต่างมันก็เลยย่นมันก็เลยถลอกมันก็เลยแบบว่าหลุดเป็นบางส่วนประมาณนี้ครับ
ค่ะแต่ทั้งหมดไม่ว่าจะแผลถลอกหรือแผลยาวก็ตามเนี่ยจากประสบการณ์พี่ไทยคิดว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแน่นอน
โอ้โห1,000,000%ก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือครับ
1,000,000% ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งมันข้อสงสัยก็คือใบหน้าน้องเนี่ยใบหน้าของน้องเนี่ยอีกตาข้างมีตาข้างหนึ่งเนี่ยถลนตาข้างหนึ่งเนี่ยแบบเปิดเลยนะ
ค่ะ
เปิดโล่งอีกตาข้างหนึ่งปิดและช้ำบวม และ
ค่ะ
ทางด้านซีกเนี่ยคือแบบว่าเหมือนกับ ที่ดูจากการที่ประสบการณ์พี่นะที่เก็บศพมาเยอะ
ค่ะ
มันน่าจะโดนซี่หนึ่งน่าจะโดนของแข็งปะทะหน้า
ค่ะ
ไอ้ตาที่บวมปิดนะอีกตาหนึ่งข้างหนึ่งเปิดโพรงไว้เนี่ยคือฝั่งนี้ไม่โดนอีกข้างหนึ่งฝั่งนี้โดน
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็พูดไปทั้งหมดแล้วตั้งแต่ที่เจอศพน้องวันแรกๆที่นักข่าวเขาถามพี่ก็พูดตามที่พี่เห็นเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้ไปอะไรมากมาย
ค่ะแต่ลักษณะอย่างตาน้องที่ช้ำข้างหนึ่งเป็นไปได้ไหมว่าจะกระแทกกับเรือหรือกระแทกกับของในน้ำหรือว่าน่าจะเป็นบนบกในถ้าในมุมมองของพี่ไทยอะค่ะ
มันอาจจะเป็นได้หมดครับอาจจะเป็นได้หมดื
อ ม
อาจเป็นได้หมดเลยว่าแต่เป็นของแข็งโดนของแข็งแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
พี่ไทยครับ
ครับผม
ค่ะ
เก็บศพมานานเนี่ย ผู้หญิงนอนหงายนอนฟั่ม
เก็บศพเลยครับถ้าจะดูไกลๆถ้าเรายังเรามองไม่เห็นศพเรายังมองไม่รู้ว่าเป็นเพศไหนเนี่ยถ้านอนคว่ำเนี่ยผู้ชายถ้านอนหงายนี่คือผู้หญิง
เออ ค่ะ
แต่น้องแตงโมทำไมนอนฟั่ม
ก็นี่ไงครับ <laughs> จะนอนให้งนอนคว่ำ
เออแล้วทำไมอะคะ
ทฤษฎี
ค่ะ
นี้มันมีคือเด็กเก็บศพเขาจะรู้เลยครับสมมติว่า
ค่ะ
มีศพมีเป้าหมายลอยน้ำเนี่ยถ้าว่าไกลๆเนี่ยเราจะมองเอ้ยเป็นศพผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยเราดูลักษณะในการนอนในการจมน้ำ
อืม ค่ะ
ถ้าผู้หญิงเนี่ยก็จะมีสมมติว่ามีหน้าอกนะฮะจะมีฟองน้ำที่หน้าอก หน้าอกเขาจะมีคือหน้าอกเขาจะมีฟองน้ำมากกว่าผู้ชายอ่ะสมมติว่าตายในน้ำตกน้ำตายหรือว่าอะไรตายอยู่น้ำตอนยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม
ทุกศพเนี่ยก็จะลอยขึ้นมา
ค่ะ
นอกจากศพไปติดพวกสวะไปติดอะไรต่างๆทำให้ศพคือแบบไม่สมประกอบหรือว่า
ค่ะ
ไม่ผิดธรรมชาติเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องหนึ่งแต่ประมาณสัก 70% เนี่ยคือแน่นอนผู้ชายจะคว่ำผู้หญิงจะหงายครับ
อืมเอาแล้วกรณีที่พี่อัด
มันยาวไปนะคะ ส่วน ฟังของลุงพลเดี๋ยวให้ฟังอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้ยาวนะคะ ก็คือในกรณีที่ว่า ผู้ชายนอนหงายผู้หญิงนอนคว่ำเวลาศพลอยน้ำมานะคะ คือจากการลอยน้ำนะคะ ไม่ใช่ว่าไปติดไปอะไรนะคะ ก็คือ ในลักษณะที่คุณอัจฉริยะถามว่าทำไมน้องแตงโมถึงคว่ำ เพราะว่า จากการสันนิษฐานของแต่ละท่านนั่นแหละค่ะที่บอกว่า น้องไม่ได้เสียชีวิต ในน้ำแต่เสียชีวิตบนบก จากการโยนลงพอโยนลงไป การที่ว่าน้องตกไปถึง จากน้ำนะคะ ก็คือในลักษณะท่าคว่ำไปแล้วอ่ะ ก็จะไม่มีทางที่จะหงายขึ้นมานะคะ เพราะว่าน้องคว่ำไปแล้วเนาะ ในลักษณะ ตกตอนคว่ำ เวลา ศพลอยขึ้นก็จะขึ้นทางคว่ำนั่นแหละค่ะ เพราะว่าน้องไม่ได้ตกในท่า เขาเรียกอะไรตกเรือเนาะถ้าตกเรือยังมีชีวิตอยู่เนี่ย น้องเขาก็ต้องตะเกียกตะกายใช่ไหมคะมันก็ต้องมีการ เพื่อที่จะเอาตัวเองรอดนะคะ แต่เผอิญว่า สิ่งที่เราเห็นก็คือ และก็คนที่ไปเก็บศพก็คือคุณเอกพันธ์หรือคุณบินนี่แหละเนาะไม่รู้ อีกข่าวหนึ่งบอกเป็นคนบินอีกข่าวหนึ่งเป็นบอกคุณเอกพันธ์ นะคะ แต่วันนี้สัมภาษณ์ก็คือคุณเอกพันธ์ก็คงจะเป็นคุณเอกพันธ์นั่นแหละค่ะที่ไปเก็บศพน้องเนาะก็บอกว่าศพน้องคว่ำมานั่นแหละค่ะก็คือ ตายผิดธรรมชาตินั่นแหละค่ะเนาะอ่ะสำหรับคลิปของลุงพลที่คุณอัจฉริยะพูดถึงเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ